นตลาดนัดคลองถมนะคะ แต่กูอยากจะบอกว่าดูชุดอีดอก
ดูชุดเดินตลาดด้วยอีดอกโอ้ย
แล้วทุกสายตามองมาที่พี่ตองคนเดียวเลยอ่ะ
ดูชุดมันด้วย
ทำไมพี่ตองต้องแต่งตัวแรดขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
ชิคชิคใส่ใส่เราเด็กกรุงเทพจะต้องแคร์เพื่อ
อีดอกชุดเข้าผับกับชุดเดินตลาดแทบจะเป็นชุดเดียวกันดิฉันแยกแยะไม่ออกเลย
เอาเป็นว่าถ้า
อันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศบุรีรัมย์ที่ตลาดคลองถม
ผู้คนเยอะมากน่าสนใจมากคนที่นี่เนาะคนเยอะมากของขายก็เยอะแล้วราคาถูกสามห้าห้าสิบอย่างเงี้ยกรุงเทพไม่มีแบบนี้เลยค่ะ
คุณก็ประตูน้ำเซ็นเตอร์ไง
รับรองว่าบุรีรัมย์เรอค่า รับรองว่าบุรีรัมย์เรอค่ามาก
ดูสิด้านหลังเราเห็นไหมทุกคนมองพี่ตองเป็นตาเดียวเลย
เพราะฉะนั้นต้องหาควยที่นี่เลยนะคะ
กูยอมชุดดาดูสิเอ
เอาเป็นว่าไม่ชิคไม่แรงเราจะไม่ใช่ตองคาวาอิเนาะ
อ โอเคค่ะก็เป็นบรรยากาศชิคๆที่ตลาดนัดคลองถมนะคะพาเซเลบตัวแม่ของกรุงเทพประตูน้ำนะมาเดินเล่นๆ
แต่รับรองยี่สิบสามสิบมีหมดเสื้อผ้าทำไมถูกอย่างเงี้ยอยากจะหอบกลับบ้านเยอะๆนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะหาซื้อกรุบกริบแล้วทำไมตัวนั้นหกห้าทำไมมันถูกเลยเอานี่เอากล้องไปกล้องกล้องกล้องเสื้อแขนยาวตัวละหกสิบห้าเป็นไปได้ไงคะอยากจะบอกโอ้ยที่นี่อะไรไม่ถูกเนี้ยแล้วผู้ชายถูกงี้ไหมคะอยากรู้
อุ้ยผู้ชายนี้ต้องไปดูตอนดึกนะคะไปแล้วค่ะชอบกดไลค์รู้สึกว่าจะเป็นตัวตลกที่ตลาดแล้ว
อ๋อ ไม่ตัวตลกไม่แคร์แล้วว่าเขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้เราเนาะเรามีตังค์เราเดินเชิดเชิดเวียงเวียงพวกกูซื้อเสื้อก่อน
โอเคค่ะ